สวัสดีครับเด็กทุกคนวันนี้อยู่กับคุณ Nts James นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ในหัวข้อเรื่องอุปสงค์และอุปทานนะครับ ว่าจะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจ ไปเรียนกันได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่าเศรษฐศาสตร์นะครับ คำว่าเศรษฐศาสตร์นะครับ หมายถึงการเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด โดยนำมาผลิตสินค้าและบริการนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยที่มีอย่างไม่จำกัดต่างหากล่ะครับ
ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ในที่นี้ก็คือ สิ่งที่นำมาผลิตสินค้าหรือบริการได้ประกอบไปด้วย ทรัพยากรมนุษย์คือประชากรในประเทศเรานั่นเองนะครับ และยังมีทรัพยากรที่ไม่ใช่มนุษย์
ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ต้นไม้ รถยนต์ และอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกให้แก่เรานะครับ
นักเรียนรู้ไหมว่าทำไมเราจึงต้องเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์กันด้วยครับ ก็เพราะว่านะครับ เศรษฐศาสตร์เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเลือกซื้อของเรา หรือเลือกบริการต่างๆนะครับ ที่ตอบสนองความต้องการของเราได้มากที่สุดยังไงล่ะครับ
ซึ่งเศรษฐศาสตร์นะครับ เราสามารถจำแนกออกได้เป็น2ส่วนด้วยกัน คือเศรษฐศาสตร์จุลภาค และเศรษฐศาสตร์มหภาคด้วยกันนะครับ
เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ เป็นการศึกษาพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของหน่วยงานเศรษฐกิจใดเศรษฐกิจหนึ่ง ซึ่งแต่ละกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับส่วนย่อยๆของระบบเศรษฐกิจ โดยส่วนใหญ่นะครับ เศรษฐกิจจุลภาคนะครับ
จะเป็นการศึกษาเรื่องที่เกี่ยวกับราคาในตลาดต่างๆ นักเศรษฐศาสตร์บางรายนะครับ จึงเรียกวิชาเศรษฐศาสตร์ว่าทฤษฎีราคาครับ
ส่วนเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ เป็นการศึกษาภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของระบบเศรษฐกิจ หรือของทั้งประเทศ ได้แก่การผลิตของระบบเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภค การออม และการลงทุนรวมของประชาชน การเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงาน ภาวะการเงิน และการคลังของประเทศ โดยครอบคลุมเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประชาชาติ
วัฏจักรเศรษฐกิจ เงินเฟ้อกับระดับราคา การคลังกับหนี้สาธารณะ
การเงินกับสถาบันการเงิน และเศรษฐศาสตร์การพัฒนาเป็นต้นนะครับ ในการผลิตทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ ประกอบไปด้วยปัจจัยการผลิต หรือองค์ประกอบที่ใช้ในการผลิต 4 ประเภท 1นะครับจะเป็นแรงงาน คือผู้ที่ใช้กำลังกายและสติปัญญาในการผลิตสินค้าและบริการ โดยผลตอบแทนที่ได้จากการนำแรงงานมาใช้ในการผลิต ก็คือค่าจ้างนั่นเองครับ 2นะครับจะเป็นที่ดิน หมายถึงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ และมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ผลตอบแทนที่ได้จากที่ดินนะครับ จะเป็นค่าเช่านั่นเองนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือค่าเช่าที่ดินครับ3นะครับจะเป็นทุนนะครับ คือสิ่งที่มนุษย์นำไปใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการผลิตสื่อหรือเครื่องมือ หรือเครื่องใช้เชื้อเพลิงต่างๆ โดยทุนในที่นี้นะครับ จะไม่รวมทุนที่เป็นเงิน ทุนในที่นี้นะครับ จะไม่รวมทุนที่เป็นเงินนะครับ ผลตอบแทนที่ได้จากทุนนะครับ ก็คือดอกเบี้ย 4นะครับ จะเป็นผู้ประกอบการ หมายถึงผู้ที่นำแรงงานที่ดินและทุนนะครับ หรือนำมาผลิตสินค้าหรือบริการ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตที่สุด เนื่องจากจุดเริ่มต้นของการผลิตจะอยู่ที่ผู้ประกอบการนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการนะครับ ยังเป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตอื่นๆ เข้าด้วยกัน หากไม่มีผู้ประกอบการนะครับ ก็จะไม่เกิดการผลิตสินค้าขึ้นนะครับ หรือบริการขึ้น ซึ่งผลตอบแทนของผู้ประกอบการนะครับ จะเป็นผลกำไรที่ผู้ประกอบการได้สร้าง ไหนมีอะไรอีกบ้าง หน้าที่มีความสำคัญในการผลิตอีก นั่นก็คือการวางแผนนั่นเองนะครับ ในระบบเศรษฐกิจต่างๆ จะประกอบไปด้วยหน่วยงานทางเศรษฐกิจ หน่วยทางเศรษฐกิจหมายถึงหน่วยงานที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ทำหน้าที่ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นของระบบเศรษฐกิจ สามารถแบ่งออกเป็น 3 หน่วยเศรษฐกิจใหญ่ๆได้อย่างนี้ 1. หน่วยครัวเรือนนะครับ ที่ประกอบไปด้วยผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ประกอบการนะครับ ที่มีหน้าที่สนับสนุนปัจจัยในการผลิต ตามความต้องการของหน่วยบริโภค 3. หน่วยรัฐบาลทำหน้าที่ควบคุมดูแลหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจ รวมทั้งยังมีบทบาทในด้านการจัดการ จัดสรรทรัพยากร และการกระจายรายได้เพิ่มเข้ามาอีกด้วย ซึ่ง 3 หน่วยนี้มีความสัมพันธ์กัน และเป็นตัวขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจให้ดำเนินต่อไปได้ จากปัญหาเศรษฐศาสตร์ที่ว่ามาข้างต้น ทำให้เกิดแนวทางการแก้ไขปัญหาในระบบเศรษฐกิจรูปแบบต่างๆ ประกอบด้วย 1. ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ที่เอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนั้นๆ มีอิสระในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยถือเอาราคาเป็นตัวกำหนดจำนวนผู้บริโภค ซึ่งรัฐจะมีบทบาทน้อยมากในระบบนี้ การแข่งขันราคาเป็นไปอย่างเสรี และเอกชนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่จะผลิตอะไรก็ได้ ซึ่งกลไกราคาเป็นตัวกำหนดการจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจ ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนี่ก็คือ เอกชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆทางเศรษฐกิจ กำไรและระบบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน ทำให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสินค้ามีคุณภาพและมีมาตรฐานนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คืออาจก่อให้เกิดปัญหาการเหลื่อมล้ำอันเนื่องมาจากความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ในแต่ละบุคคลโดยพื้นฐานทำให้การหารายได้ไม่เท่ากันนะครับ กลไกทางการตลาดยังไม่ใช่เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจ รวมทั้งการใช้ระบบการแข่งขันหรือกลไกราคา อาจทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจอย่างสิ้นเปลืองด้วยนะครับ โดยประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกที่ใช้ในระบบนี้ ก็มีความรุ่งเรืองทางด้านธุรกิจและอุตสาหกรรมมาจากประชาชนชาวอังกฤษก็มีอาชีพทางด้านการค้ามาอย่างช้านาน โดยใช้ทรัพยากรทั้งในและนอกประเทศ ซึ่งก็มีอาณานิคมอยู่รอบโลกเลยนะครับ 2นะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม คือระบบที่รัฐบาลมีอำนาจควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เป็นผู้กำหนดว่าจะผลิตอะไร ไม่ผลิตอะไรนะครับ และรัฐยังเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่นะครับ โดย
ระบบเศรษฐกิจนี้ได้แนวคิดมาจากเศรษฐกิจสังคมนิยมของคาร์ล มาร์กซ์นะครับ ซึ่งมาร์กซ์ได้นำทฤษฎีสังคมนิยมของเขานะครับ มาพิจารณาปัญหาของสังคมนิยม โดยมาร์กซ์นะครับ มองว่าสำหรับอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จในระบบทุนนิยม ค่าใช้จ่ายในการลงทุนต่อหน่วยมีค่าต่ำกว่าราคาที่ขายออกไปต่อหน่วย ซึ่งความแตกต่างกันนะครับ มาร์กซ์เรียกว่ามูลค่าส่วนเกิน ดังนั้นมาร์กซ์จึงเสนอว่าสังคมนิยมต้องถูกปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนแปลงจากทุนนิยมไปสู่สังคมนิยม และนอกจากนี้เขายังบอกว่าทฤษฎีสังคมนิยมนี่เป็นทฤษฎีที่เป็นวิทยาศาสตร์สังคมหรือการซ้อมกับโซเชียลด้วยนะครับ ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับ ก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจที่ช่วยลดปัญหาการเหลื่อมล้ำทางฐานะและรายได้ของบุคคลในสังคม และภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่เอกชนจะนำการผลิตและการบริโภคตามคำสั่งของรัฐ แบบประชาชนไม่มีเสรีภาพในการผลิตหรือบริโภคอะไรได้ตามใจ สินค้ามีคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากผู้ผลิตขาดแหล่งทุนทรัพย์ในการผลิต และการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจอาจเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ 3. ระบบเศรษฐกิจแบบผสมนะครับ ระบบนี้มีความสำคัญ เน้นให้นักเรียนควรต้องทบทวนและจดจำให้ได้นะครับ เพราะเป็นระบบนี้มีทั้งเอกชนและรัฐบาลเข้ามาเป็นเจ้าของปัจจัยนะครับ การผลิตต่างๆด้วยกัน โดยมีรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงในการผลิตของเอกชนนะครับ โดยเฉพาะด้านการกำหนดราคา ยกตัวอย่างนะครับ รัฐเข้ามาควบคุมไฟฟ้า ถนน ประปา เพื่อช่วยผู้มีรายได้น้อยในประเทศ ซึ่งระบบนี้จะมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจสูง สินค้าหรือบริการในระบบนี้นะครับ ถือว่ามีคุณภาพมากกว่าระบบอื่นๆเลยทีเดียว โดยมีการกำหนดราคาสินค้าและบริการในทางเศรษฐกิจไว้ 2 วิธีก็คือ 1. กลไกราคา เป็นเครื่องมือในการกำหนดราคาสินค้าและบริการ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามแรงผลักดันของอุปสงค์และอุปทานนะครับ 2. รัฐกำหนดราคาสินค้าและบริการด้วยการควบคุมและแทรกแซงราคาสินค้าและบริการ ด้วยวิธีการกำหนดราคาสินค้าที่จำเป็นขาดตลาด เพื่อช่วยเหลือผู้บริโภค การประกันราคาขั้นต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิต การพยุงราคาสินค้าไม่ให้ตกต่ำมากเกินไปนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตและผู้ขายไม่ให้ขาดทุน ข้อดีนะครับของระบบเศรษฐกิจแบบผสมก็คือระบบเศรษฐกิจนี้นะครับค่อนข้างมีความคล่องตัวนะครับ มีความหลากหลายทางด้านสินค้าและบริการ แต่การมีกำไรและระบบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินอาจทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำทางด้านฐานะ และรายได้ การที่รัฐสามารถเข้าแทรกแซงได้ตลาดโดยใช้กลไกของรัฐบาล ก่อให้เกิดปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวง และปัญหาเอกชนไม่กล้าลงทุนอย่างเต็มที่นะครับ เนื่องจากไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองและนโยบายของรัฐ ซึ่งมีความผันผวนและเปลี่ยนแปลงได้ง่ายจากเนื้อหาที่ผ่านมา นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าอุปสงค์และอุปทานกันมาแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าอุปสงค์
และอุปทานนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าอุปสงค์นะครับ อุปสงค์หรือ demand นะครับ หมายถึงปริมาณสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่งที่มีผู้ต้องการซื้อ
ระดับราคาต่างๆของสินค้าชนิดนั้นๆ ภายในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยสมมุติให้ปัจจัยอื่นๆที่กำหนดอุปสงค์คงที่ ความต้องการในที่นี้ต้องมีอำนาจซื้อ ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีความต้องการในตัวสินค้าโดยไม่มีเงินที่จะจ่ายสินค้านะครับ
ซึ่งเรียกความหมายต้องการลักษณะนั้นว่าความต้องการของที่ไม่ใช่อุปสงค์ ดังนั้นองค์ประกอบของอุปสงค์จะประกอบไปด้วย ความต้องการและอำนาจซื้อ โดยกฎของอุปสงค์นะครับ ได้อธิบายถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อสินค้าเมื่อราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของอุปสงค์ กล่าวว่าปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อในขณะใดขณะหนึ่งจะมีความสัมพันธ์ในทางตรงกันข้ามกับราคาสินค้าชนิดนั้นนะครับ โดยมีข้อสมมติอื่นๆที่กำหนดคืออุปทานคงที่จากความหมายของอุปทานจะเห็นได้ว่าอุปทานจะประกอบไปด้วย2ส่วนสำคัญ คือความเต็มใจที่จะเสนอขายหรือให้บริการ และความสามารถในการจัดหามาเสนอขายหรือให้บริการนะครับ
พูดถึงคำว่าอุปทานจะเป็นการมองทางด้านของผู้ผลิต ซึ่งตรงกันข้ามกับอุปสงค์นะครับ ที่เป็นการมองทางด้านของผู้บริโภค ในทางเศรษฐศาสตร์ และความสัมพันธ์ของราคาสินค้าที่มีต่ออุปทานและสินค้า นั้นจะเป็นไปตามกฎของอุปทาน กฎของอุปทาน
Demand Supply จะอธิบายถึงพฤติกรรมของผู้ผลิตในการแสวงหาผลกำไรสูงสุด กฎของอุปทานกล่าวว่า ปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตเต็มใจจะนำมาขายในระยะเวลาหนึ่ง ขึ้นอยู่กับราคาสินค้านั้นๆ ในทิศทางเดียวกัน กล่าวคือ เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ปริมาณอุปทานก็จะเพิ่มขึ้น เนื่องจากผู้ผลิตมีความต้องการที่จะเสนอราคามากขึ้นเพราะคาดว่าจะได้กำไรสูงขึ้น และในทางกลับกัน เมื่อราคาสินค้าลดลง ปริมาณอุปทานจะลดลง เนื่องจากคาดการณ์ว่ากำไรก็จะลดลง ลักษณะทั่วไปของเส้นอุปทานจึงเป็นเส้นที่มีลักษณะราบเฉียงจากทางซ้ายไปขวา ภายใต้ข้อสมมติว่าปัจจัยอื่นๆที่มีผลต่ออุปทานมีค่าคงที่นะครับ
เป็นไงบ้างครับ อย่ามาฟังเพื่อนนะครับ อย่าลืมทบทวนกันนะครับ ครั้งต่อไปนะครับครูจะมีเรื่องอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันครั้งหน้านะครับ